ครับสวัสดีครับนักศึกษาครับวันนี้ก็จะเป็นครั้งที่หนึ่งนะครับในวิชาคลังข้อมูลและเหมืองข้อมูลนะครับในวันนี้เราจะพูดถึงอะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกเลย PowerPoint แรกที่อยู่บนบนขวามือเนี่ยนะครับก็คือ ตัวหัวก็คือตัวคลังข้อมูลคืออะไรนะครับ คลังข้อมูลคือระบบฐานข้อมูลที่ออกแบบพิเศษนะครับที่เก็บข้อมูลจำนวนมหาศาลเพื่อตอบโจทย์ทางธุรกิจดังนั้นข้อมูลในคลังข้อมูลจึงไม่ใช่ข้อมูลทั่วไป นะครับเพราะเป็นข้อมูลที่ได้เลือกสรรอย่างดีเลือกเฟ้นอย่างดีแล้ว เพื่อใช้ในการตัดสินใจของผู้บริหารซึ่งเรามักจะเรียกข้อมูลแบบนี้ว่าข้อมูลกลยุทธ์หรือ strategic information นะครับสไลด์ต่อไปก็คือ เอ่อความแตกต่างระหว่างข้อมูลกลยุทธ์กับข้อมูลทั่วไปนะครับข้อมูลกลยุทธ์เป็นข้อมูลที่ผู้บริหารต้องการใช้ในการตัดสินใจซึ่งมักจะต้อง มีการรวมศูนย์และก็เพื่อให้ถูกเพื่อให้ถูกต้องและแม่นยำและมีรูปแบบที่เหมาะสมกับผู้ต้องความต้องการของผู้บริหารโดยเฉพาะ แล้วคลังข้อมูลดีอย่างไรนะครับคลังข้อมูลเนี่ย เป็น คลังข้อมูลเนี่ยมักจะตอบโจทย์ทางธุรกิจที่ต้องการเจาะมุมที่ต้องการมุมมองเชิงลึกในการตัดสินใจ มักจะเปรียบเทียบในแง่มุมต่างๆที่ฐานข้อมูลทั่วไปไม่สามารถทำงานได้ นะครับอาทิเช่น ตัวอย่างบนหน้าจอนะครับอย่างเช่นเขาต้องการยอดขายของผลิตภัณฑ์ A ในแต่ละ quarter นะครับของตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปีปัจจุบันที่จังหวัดเชียงใหม่ของสาขาช้างคลานซึ่งจะเห็นว่าคำคำถาม ง่ายๆอย่างนี้จะเห็นว่ามันมีมิติในมุมมองที่แตกต่างไปนะครับตั้งแต่ที่ว่ายอดขายเป็นยอดขายเดียวกันนะครับเป็นมุมมองก็คือยอดข้อมูลเดียวกันคือยอดขายแต่เปรียบเทียบใน มิติต่างๆนะครับเช่นเอาที่เช่นมิติของเวลา มิติสถานที่ มิติ ผลิตภัณฑ์และมิติสาขา นะครับนี้มาดูประวัติศาสตร์ของตัวคลังข้อมูลนะครับคลังข้อมูลนั้นโดยถูกเสนอโดยนายบิลอินมอน นะครับซึ่งเป็นแนวคิด ในปีคศหนึ่งเก้าแปดห้า หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับโดยที่นายอินมอนเนี่ยได้เขียนหนังสือชื่อ Building the Data Warehouse นะจนเขาเขารับขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งคลังข้อมูล นะครับสาเหตุที่เขาเสนอแนวคิดนี้ก็เพราะว่าเขาเขาเสนอว่า ข้อมูลที่อยู่ในฐานข้อมูลทั่วไปของ บริษัทเนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์การตัดสินใจของผู้บริหารนะครับซึ่งเขาก็เสนอในปีนั้นบอกว่าน่าจะมีการออกแบบพิเศษที่ทำให้ผู้บริหารสามารถตัดสินใจและทำให้ บริษัทนั้นสามารถชนะคู่แข่งได้นะครับนั่นคือแนวคิดประวัติศาสตร์ของตัวคลังข้อมูล อันนี้มาดูว่าตัวคลังข้อมูลต่างจากฐานข้อมูลอย่างไรนะครับ คลังข้อมูลเนี่ยถ้าเปรียบเทียบไปภาษาชาวบ้านอย่างง่ายๆ ก็คือเป็นคลังข้อมูลที่ ฐานข้อมูลที่เก็บ ข้อมูลตั้งแต่ในอดีต นะครับ ย้อนมาถึงปัจจุบัน ซึ่งจะมีลักษณะพิเศษคือแกนเวลานะครับ เป็นการเก็บข้อมูลที่มีลักษณะ ประมวลผลแกนเวลานะครับจำนวนหลายปีโดยมากประมาณ สามถึงห้า ปี เพราะว่าถ้าเกิดเกิน ห้า ปีนั้นมักจะ ต้อง อาคายหรือเก็บไว้ที่อื่น เพราะว่ามันมีขนาดข้อมูลที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ส่วนฐานข้อมูลเนี่ยเป็นการประมวลผลประจำวันนะครับคือเน้นเฉพาะปัจจุบัน เพราะฉะนั้นคลังข้อมูลจะต่างจากคลังฐานข้อมูลอย่างง่ายๆ ก็คือว่าคลังข้อมูลเนี่ยจะย้อนหลังในแกนเวลาได้ยาวกว่า